Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway. Bayern Munich take the lead, 1-0. Look, he's the one everyone expects to put the ball. He's had a go! Driving on, a real charge. Has a hit! Now it's Messi. Nicely good chance! He's making good use of his strength there. Just with hits one! He's making good use of his strength there. And the finish! That really is so, so impressive.
สวัสดีครับผมbomzaghi4นะครับเรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับก็ทำตามคำเรียกร้องนะครับหลายคนอยากจะให้รีวิวเจ้าหนูเปดี้ฮะมิดฟิลด์ตัวรุกนี่เป็นร่างใหม่นะครับของเจ้าหนูเปดี้จากร่างเก่าที่เป็นบอลทองแล้วเป็นตำแหน่งหลักคือมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายร่างใหม่นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกตัน 98 เลยทีเดียวนะครับปัจจุบันอายุ 18 ปีเท่านั้นนะครับเท้าหลักคือเท้าขวานะครับเดี๋ยวจะพามาดูร่างใหม่นะครับจะโหดหรือเปล่าครับค่าพลังสูงแบบนี้โอ้โหจากโปรไฟล์ตรงนี้สามารถเล่นได้เกือบทั้งหมดเลยยกเว้นมิดฟิลด์ฝั่งขวานะครับสำหรับตำแหน่งแนวรุกนะครับถ้ายืนปีกซ้ายเนี่ย 94 นะครับปีกขวา 92 อันนี้คือค่าพลังยังไม่ได้ boost นะเพราะบางตำแหน่งยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดสุดนะครับ CMF 95 นะครับผมนี่ AMF 98 นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับถ้ายืนเหมือนกับร่างเก่านะร่างเก่าจะเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับเนี่ย 96 นะฮะถ้ายืน LMF เหมือนกับร่างเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 96 นะครับ ผมเห็นอะไรแวบๆนะครับคือเหมือน CMF เนี่ยสามารถ boost ได้ด้วยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะจับเปดี้ไปยืนเป็น CMF ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลอง boost ตำแหน่งให้ดูก่อนครับ CMF ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 95 นะ 95 นี่ยังไม่ได้ boost นะครับเดี๋ยวกด Position Booster ดูนะครับถ้า boost แล้วจะเป็นเท่าไหร่สำหรับ CMF นะครับ ต้องสุ่มนิดนึงนะฮะโอ้โหสุ่มได้ CF ครับนั้นต้องกดต่อฮะกดต่อให้เจอ CMF นะครับจะได้รู้กันไปเลยนะฮะ SS ครับกองหน้าตัวต่ำ Second Striker นะครับยังไม่เจอฮะเพราะว่าเล่นได้หลายตำแหน่งมากแต่ก็มีหลายตำแหน่งที่ยังเป็นสีเขียวอ่อนนะครับปีกขวาครับปีกตัวสูงฮะยังไม่เจอฮะยังไม่เจอ CMF นะครับCMF แล้วนะครับ จาก 95 เป็น 97 นะครับ เพิ่ม 2 แต้มนะฮะ CMF 97 แต่ต้อง boost ตำแหน่งก่อนนะ Position Booster นะครับ AMF 98 นะครับ ตามตำแหน่งหลักเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนโค้ดกลับมาเป็นโค้ชเดิมนะฮะ ผมว่า AMF น่าจะเหมาะสุดนะครับ เพราะว่า Playing Style ร่างใหม่นี้เป็น Creative Playmaker ด้วยนะครับ ร่างเก่าเนี่ยเป็น Roaming Flank นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังสำหรับร่างใหม่เมื่อทำเลเวลตันแล้วนะครับผมนี่ค่าพลัง สวยทีเดียวครับ แต่ว่าเกมรุกอยู่ที่ 85 นะครับ ดูไม่สูงนะครับ โอ้โห จุดเด่นของเปดี้คือ 99 99 99 พลังโคตรสวยฮะ ball control dribbling tight possession ค่าพลังครองบอล 3 อย่าง 99 หมดเลย ส่งสั้นส่งยาว 95 95 ครับ แต่ว่า โอ้โห จบสกอร์ค่อนข้างน้อยมากนะครับ 79 เท่านั้นนะครับผมยิงลูกฟรีคิกก็ 79 ลูกปั่น side 87 นะครับ speed เนี่ย 90 แต่ speed ต้น 97 เออกระชาก 97 นะครับ kicking power ก็ไม่ได้เบานะ 89 นะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ นะครับผม ความแข็งแกร่งก็แหมสไตล์ playmaker อยู่แล้วนะครับ แข็งแกร่งน้อยนะครับ 76 แล้ว balance ทรงตัวก็ 99 ครับ ความอึด 96 ด้วย โอ้โห เล่นได้ 90 นาทีแน่นอนนะครับ แบบนี้แล้วใช้เท้าซ้ายได้ 4-4 โอ้โห นี่ ใช้เท้าซ้ายได้ perfect ฮะ เล่นได้ทั้ง 2 เท้านั่นเองนะครับผม skill เนี่ยมี 9 skill ครับ ร่างนี้นะ มี double touch sombrero cut behind and turn step and ball control นะครับ เป็น 4 skill ครองบอลแล้วมี skill ยิงไกลพุ่งๆ อย่าง long range shooting มา 1 skill ครับ skill first time shot มีฮะ แล้ว skill ส่งบอลนะครับทำชิ่ง one two one touch pass through passing แทงทะลุช่อง pinpoint crossing นะครับ playing style อย่างที่บอกไปนะครับ เป็น creative playmaker แล้วนะครับ ถ้าถามว่าใน 3 แพ็ควันจันทร์นี้นะครับ นักเตะคนไหนที่เป็นพระเอก นักเตะคนไหนที่เนื้อหอมที่สุด นักเตะคนไหนที่ หลายคนอยากได้มากที่สุดนะครับผมก็คงหนีไม่พ้นเปดี้ฮะเจ้าหนูเปดี้หรือเปดีนะครับผมเจ้าหนูมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผมจากบาร์เซโลนาคนนี้ฮะที่บอกว่ามิดฟิลด์ตัวรุกเพราะว่าร่างเก่าบอลทองผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับร่างเก่าบอลทองเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับตำแหน่งหลักนะครับแล้วก็ playing style ในร่างเก่านะครับผมเป็น roaming flank ด้วยนะครับ roaming flank คือ ปีกนะครับผม playing style ของปีกประเภทที่ตัดเข้ามาข้างในนะครับคล้ายๆกับ roaming flank ของ เมสซี่ใน PES 2020 นะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับเจสซี่ลินการ์ดใน PES 2020 ด้วยนะครับถ้าเกิดใครนึกถึงเมสซี่ไม่ออกก็นึกหน้าเจสซี่ลินการ์ดไว้ <laughs> แล้วผมเปรียบเทียบทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> อ่ะมาพูดกันถึงเปดี้ครับคือต้องบอกว่าเหมือนทำโคลนนิ่งเมสซี่มานะ โคลนนิ่งในเรื่องของการครองบอลแล้วก็เทคนิคความสามารถเฉพาะตัวในการเลี้ยงบอลนะค่าพลังเราเห็นไปแล้วนะครับ 99 หมดในเรื่องของการครองบอลนะครับ รวมถึง balance นะฮะ balance คือการทรงตัวนะครับ จังหวะโดนกระแทก จังหวะจะล้มไม่ล้มเนี่ยล้มยากครับ 99 แบบนี้เหมือนกับเป็นเมสซี่ร่างที่ยิงไม่ค่อยดี ที่บอกว่ายิงไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าจุดอ่อนของเปดี้ก็คือเรื่องของการยิงตรงกรอบนี่นะครับสำหรับ finishing เนาะ kicking power โอเค ดูไม่ได้แรงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับ ยิงแรงก็ไม่ได้เบาจนเกินไป แต่ว่า finishing อาจจะไม่ค่อยตรงกรอบเท่าไหร่นะครับ แถมในเรื่องของการยิงปั่นไซส์เนี่ยก็แหมเทียบเท่าเมสซี่ไม่ได้เลยนะครับ ไม่มี skill long range drive ด้วย แล้วก็ค่าพลัง curl ค่าพลังการปั่นก็มีค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ แต่ก็ยิงได้นะ พอยิงได้นะครับ แถมมี 9 skill 9 skill หมายความว่าคุณไปเปิดเพิ่มได้อีก 1 skill ถ้าอยากจะปั่นให้มากขึ้นนะ ก็ไปเปิด long range drive ก็ได้ครับ หรือว่าจะเปิด rising shot dipping shot ก็แล้วแต่ฮะ แต่ว่า long range shooting มีอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดใครคิดว่าคงจับเป็นตัวสำรองแน่ๆนะเปิด super sub ก็ได้ครับ อันนี้คือ skill ที่เปิดเพิ่มแล้วแต่ชอบเลยครับ แล้วลูกนี้ยิงปั่นได้ด้วยนะครับ ปั่นด้วยเท้าซ้ายด้วยนะฮะ ไม่มี skill ยิงปั่นก็ยิงปั่นได้ครับ แล้วเท้าซ้ายอย่างที่บอกนะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 เท้าครับ ไม่ต้องลังเลนะ ไม่ต้องล็อกเข้าขวานะครับ ล็อกเข้าซ้ายก็ยิงได้เลยนะฮะ แหมสุดยอดจริงๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะปั่นเพิ่มก็ไปเปิด skill long range ได้อย่างที่บอกไปนะครับ มาเปรียบเทียบค่าพลังนิดนึงนะฮะ ร่างเก่าด้านขวามือนะครับผมคือตัน 95 เป็นตำแหน่งหลักคือมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเป็นบอลทองด้วยนะครับ แถม playing style คือ roaming flank นะครับ แตกต่างกันหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ร่างใหม่เนี่ยตัน 98 ด้านซ้ายมือนะฮะ ค่าพลังบวกเยอะเลยฮะ บวกเยอะเลยนะครับครองบอลดีกว่า ส่งบอลดีกว่า ปั่นไซส์ดีกว่านะครับ ยิงแรงกว่า speed ดีกว่า โอ้โห ดีกว่าทุกอย่างฮะ และความอึดบวก 7 เลยทีเดียวนะฮะ ความอึดถึง 96 ครับสำหรับร่างนี้ skill ก็มากกว่าครับ ร่างเก่าเนี่ยมี skill เพียงแค่ 7 skill นะ มี 7 skill แล้วร่างใหม่มี 9 skill skill ที่เพิ่มมาก็คือ cut behind and turn กับซัมโบโลนะครับ เป็น skill ครองบอลนะฮะ เดี๋ยวต่อไปนี้จะให้ดูไฮไลท์จังหวะการครองบอลล็อกบอลใช้ skill สวยๆนะครับผมมีหลายจังหวะเลยนะครับ แต่ผมก็จะพยายามเอาทั้งจังหวะที่พลาดแล้วก็จังหวะที่ทำได้ดีนะครับ มาให้ดูจะได้ครบทุกมุมมองนะฮะ ดูจังหวะที่ดีฮะก็คือการครองบอลฮะใส่ skill ล็อก fake shot แล้วยิงเนี่ยนี่เป็นจังหวะที่ไม่ดีก็คือจังหวะยิงนะครับ ถ้าเกิดประสิทธิภาพในการยิงนะฮะยิงตรงกรอบของเปดี้เนี่ยสัก 80% ของเมสซี่ผมว่าจะ perfect มากเลยนะฮะดูครับไอเรื่องพิ้วไอเรื่องครองบอลไอเรื่องล็อกเนี่ยสวยงามครับแต่เรื่องยิงเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกนะฮะทุกครั้งที่รีวิวมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยส่วนตัวผมชอบมิดฟิลด์ตัวรุกที่ยิงหวังผลได้ดีนะครับดูจังหวะนี้นะครับ เจอกับโรดี้ฮะเปดี้เจอโรดี้ฮะแล้วแต่อ้อมโรดี้แล้วซัดลูกนี้ long range shooting ฮะยิงบดบดพุ่งพุ่งไปฮะเรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้เนี่ย balance ช่วยได้เยอะเลยนะครับ balance ทรงตัว 99 นะครับ โดนเบียดโดน ดึงโดนเหนียวแบบนี้ไม่ล้มนะแล้วแต่อ้อมฮะ เปดี้แต่อ้อมโรดี้แล้วยิงยัดเข้าไปเลยครับ ล้มยากครับจังหวะแบบนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วยืนตรงไหนเหมาะสุดครับถ้าเกิดว่าเราทำ full บาร์เซโลนานะครับแล้วใช้แผนที่มีมิดฟิลด์ตัวรุก AMF 2 คนนะฮะอันนี้เหมาะนะฮะเหมาะสุดเลยนะครับเอาเปดี้ยืน AMF ฝั่งซ้ายแล้วเมสซี่ยืน AMF ฝั่งขวานะครับลงตัวสุดๆนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีใครใช้แผนนั้นเนาะทีนี้ถ้าเกิดใช้ AMF คนเดียวนะครับผมจะเอาเปดี้หรือเมสซี่ดีถ้าเกิดใครชอบเมสซี่ไปยืนปีกนะครับก็เอาเมสซี่ไปยืนปีกขวาไปเลยนะฮะแล้วมิดฟิลด์ตัวรุกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเปดี้หรือจะจับเปดี้ไปเป็น backup ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมนะผมจะยังชอบเมสซี่ที่เป็น AMF มากกว่านะครับส่วนเปดี้ผมว่าเนื่องจากการยิงเนี่ยเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นผมส่วนตัวผมจะจับเปดี้ยืน CMF มากกว่านะฮะน่าจะเหมาะกว่าด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมนะผมจะใช้เมสซี่ยืน AMF นะครับแล้ว CMF เนี่ยเอาเปดี้ยืนดีกว่านะฮะผมว่าการยิงสำคัญสำหรับผมนะ <laughs> มาดูจังหวะนี้นะครับเนี่ย รอจังหวะแล้ว double touch ใส่1คนครับข้างหน้ามีกอเลสกาใส่อีก1คนนะ double touch แล้วก็ยิงเสียดายไม่เข้าครับลูกนี้บดไปนิดนึงฮะ อย่างที่บอกฮะเรื่องการเลี้ยงการเลื้อยการครองบอลการพาบอลไปกับเท้าเนี่ย perfect อยู่แล้วครับแต่เรื่องของการยิงนี่แหละ นะถ้า finishing สัก90บวกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากนะแค่90บวกก็พอแล้วครับไม่ต้อง99เหมือนกับเมสซี่แล้วครับ ดูจังหวะนี้ครับยิงไปไหนก็ไม่รู้อ่ะอย่างที่บอก <laughs> ผมพยายามยิงบรรจงสุดๆนะยิงเล่นทางยิงแบบเข้ามุมสุดๆนะแต่บางทีอาจจะเล่นทางมากเกินไปนะครับออกกรอบไปเลยถ้าเกิดไม่เล่นทางบางทีก็ยิงตรงตัว อะไรประมาณนั้นไปนะครับผมมาดูจังหวะนี้ฮะ นี่ cut behind and turn ครับแล้วฝากไว้ที่เดสแล้วคืนมาสิครับ คืนมาแล้วยังไงนี่โดนประกบหน้าหลังครับเอาตัวรอดมาได้ข้างหน้ามีอาราบะนี่ cut behind and turn อีกรอบนึงแล้วยิงลูกนี้ นี่แหละจังหวะการยิงนี่นะครับทุกคน มาดูอีกสักหนึ่งจังหวะฮะก่อนจบคลิปนี่ double touch 1คนนะครับมาอีก1คนข้างหน้ามีอีก1คนนะโคมอง <laughs> เรื่องของความพลิ้วไม่ต้องพูดถึงฮะแล้วล้มยากด้วย balance สูงด้วยนะครับ perfect ในเรื่องของการครองบอลฮะในเรื่องของการพาบอลไปกับเท้านะครับสุดๆเลยนะฮะสุดๆเลยแต่เรื่องของการยิงเนี่ยยังเป็นรองเมสซี่อยู่นะครับบางคนก็บอกว่านี่เป็นเมสซี่ร่างที่ยิงไม่ค่อยดีนะครับผมก็เห็นด้วยครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Toni Kroos. Modric. Vinicius Junior.